ทำไมเวลาบริจาคเลือดแล้วต้องกินยาบำรุงเลือดด้วยเหรอคะ
เพราะธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบสำคัญหนึ่งครับที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงในการบริจาคเลือดแต่ละครั้งร่างกายจะสูญเสียเลือดไปพร้อมๆกับธาตุเหล็กเช่นเดียวกัน ดังนั้นหลังจากที่บริจาคเลือดไปแล้วก็ควรดูแลร่างกายเพิ่มเติมด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และอุดมไปด้วยธาตุเหล็กครับ อย่างเช่นผักใบเขียวถั่วเครื่องในสัตว์เป็นต้นเพื่อให้ร่างกายมีสารอาหารที่เพียงพอในการสร้างเม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นครับ
อืม แล้วถ้าในเวลาปกติ อาการแบบไหนที่บอกว่าเราต้องกินยาบำรุงเลือด
อาการที่สังเกตได้ว่าเริ่มมีภาวะเสี่ยงเลือดจางหรือเลือดน้อยได้แก่มีอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียจนบางครั้งรู้สึกหน้ามืดเวียนศีรษะใจสั่นบางรายอาจมีภาวะซีดเป็นต้น ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากร่างกายมีปริมาณเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติครับทำให้ผลิตออกซิเจนได้น้อยกว่าปกติจึงส่งผลทำให้เกิดอาการดังกล่าวได้
Mega We care.